วันนี้ The Shine Masterpiece เราได้เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของแบรนด์ SOOQOO แล้ว งานเกรดนี้คืองานเกรดที่ SOOQOO ส่งขายยุโรปและอเมริกาเป็นหลัก แบรนด์จีนคุณภาพเป็นยังไง คุณภาพเป็นยังไง วันนี้อยากให้มาดูของจริงกัน วันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้ ไปดูงานของจริงแล้วค่อยตัดสินใจ สวัสดีครับ ผมเอ็ม The Shine นะครับ วันนี้ขออนุญาตพามาแนะนำอีกหนึ่ง product ที่ทาง The Shine Masterpiece นะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ ก็คือแบรนด์คาร์บอนที่ชื่อแบรนด์ SOOQOO นั่นเองนะครับ ซึ่ง SOOQOO เนี่ยเป็นแบรนด์คาร์บอนอันดับหนึ่งในประเทศจีนที่ผลิตให้กับ BMW ดีไซน์ของทาง SOOQOO เองเนี่ยก็ได้มีการผสมผสานระหว่างแบรนด์ตะวันตกด้วย แล้วก็ของทาง SOOQOO เองด้วยเนี่ยจนออกมาเป็น product ของ SOOQOO ซึ่งสวยงามและลงตัวมากๆเลยนะครับ แน่นอนเรื่องคุณภาพเนี่ย SOOQOO เนี่ยผมว่าถ้าเป็นงานผลิตคาร์บอนให้กับ BMW SOOQOO เป็นเบอร์หนึ่ง ความเรียบของตัวผิวของแลกเกอร์นะครับลายผ้าทุกอย่างเนี่ยสำหรับผมผมใช้คำว่า perfect ถ้าเทียบกับแบรนด์ยุโรปบางแบรนด์นะครับผมว่าเผลอๆเนี่ยงาน SOOQOO สวยกว่าเยอะเลย จนทำให้ผมเนี่ยเปลี่ยนความคิดใหม่เลยสมัยก่อนเนี่ยผมมีความคิดว่าคาร์บอนจากจีนเนี่ยมันไม่สวยมันไม่โอเค มันเป็นงานจีน แต่ต้องยอมรับว่าณปัจจุบันเหมือนที่ผมเคยถ่ายวิดีโอไปนะฮะวันที่ผมไปที่โรงงานของ SOOQOO นะครับวันที่ผมไปเจอ SOOQOO ในงานที่เซินเจิ้นในงานเซินเจิ้นออโต้นะครับมันเปลี่ยน mindset ผมใหม่เลย กลายเป็นว่าคาร์บอนที่ผมเคยเห็นมาเนี่ยจากเมื่อก่อนที่เรามองว่าเป็นงานจีนแน่นอนจีนมีหลากหลายเกรดครับไม่ได้มีเพียงแค่เกรดที่ low ที่สุดนะครับซึ่งเรามีโอกาสเห็นงานจีนส่วนใหญ่ในบ้านเราก็จะเป็นงานที่มันเป็นแบบงาน low cost งานที่มันไม่ค่อยโอเคเป็น wet carbon เป็น carbon infill ซึ่งมันไม่สวยเลย แต่งานเกรดนี้คืองานเกรดที่ SOOQOO ส่งขายยุโรปและอเมริกาเป็นหลัก แล้วก็ภายใต้แบรนด์ SOOQOO เองด้วย แล้วก็วันนี้ The Shine Masterpiece เราได้เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของแบรนด์ SOOQOO แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าสวยขนาดไหนอ๋อแล้วก็ฝากอีกนิดนึงนะครับ วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับ SOOQOO เองก็จะมีการมาออกเป็นบูธเล็กๆในงานบางกอกออโต้ซาลอนด้วย ใครที่อยากดูคุณภาพตัวจริงของตัวงานเนี่ยสามารถแวะไปชมกันในงานได้ แต่ว่าเป็นบูธเล็กๆนะฮะ เนื่องจากว่าเป็นงานที่ทางประเทศจีนเนี่ยเขาซื้อบูธเหมารวมมาทั้งหมด แล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากประเทศจีนมาหลากหลาย ซึ่ง SOOQOO ก็เป็นหนึ่งแบรนด์ที่มาร่วมออกบูธในงานบางกอกออโต้ซาลอนคือจริงๆตั้งใจแหละผมอยากให้มาดูจริงๆนะครับว่างานมันสวยจริงๆนะครับผมกล้าเลยบอกเลยว่างานเนี่ย สวยกว่างานยุโรปอเมริกาบางแบรนด์เลย โอเค มาดูในส่วนแรกกันก่อนนะครับสำหรับชุดเนี่ยเป็นชุดที่สำหรับ BMW นะครับ i สี่ รหัสตัวถัง G ยี่สิบหก นั่นเอง แต่ว่า G ยี่สิบหก เนี่ยจริงๆแล้วมันคือรถ บี เอ็ม Series สี่ ที่มาในเวอร์ชันสี่ ประตูซีดานนั่นเองนะครับ แต่ว่า BMW ก็ใช้ตัวถังเนี่ยในการทำเป็นรถไฟฟ้าด้วยก็คือเป็นรุ่น i สี่ คันนี้เลือกให้ The Shine Masterpiece นะฮะเราใส่ชุดแต่งของ SOOQOO เนี่ยทั้งคันแบบเป็น full set เลย เริ่มจากชิ้นแรกก่อนก็จะเป็นในส่วนของ diffuser ท้าย ชิ้นนี้ก็จะเป็น งาน prepreg นะครับดูด้านหลังนะครับ นี่เป็น prepreg dry carbon ทั้งหมดนะฮะงาน prepreg ก็อย่างที่ทราบกันนะฮะว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดแล้วก็ดีที่สุดณเวลานี้นะครับเป็นเทคโนโลยีที่ใช้กับพวกรถซุปเปอร์คาร์ที่ใช้ในการทำตัวถัง monocoque หรือใช้ในการผลิตชิ้นส่วนเครื่องบิน อย่างเช่นพวกแผนหางลำตัวเครื่องบินก็ใช้ prepreg เหมือนกัน ซึ่งแน่นอน SOOQOO เลือกใช้ผ้าแบบ สองร้อย กรัมนะครับผ้าลายใหญ่ ๆ เห็นชัดๆ แล้วก็การจัดเรียงลายผ้าเนี่ยสวยงาม คมกริบพวกสันของตัวงานพวกนี้อย่างที่บอกว่าพอมันเป็นงาน prepreg แล้วมีการเลผ้าในโมที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยมาเลยทำให้ตัวงานออกมาคมมากๆ สวยงามมากๆ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านที่อาจชื่นชอบการแต่งรถด้วยคาร์บอนต้องไม่เคยเห็นงานแบบนี้แน่นอนผมการันตีได้เลย ถ้าสนใจจริง ๆ ไปดูงานจริงในงานบางกอกออโต้ซาลอนนะ มีชุดนี้ไปโชว์ให้ดูด้วยนะครับ อันนี้คือตัว diffuser นะครับ เบามากๆ แข็งแรง นี่นะฮะ คือ prepreg dry carbon ด้านหลังจะเป็นคาร์บอนเลยนะครับ ตัวข้างหลังจะเป็นคาร์บอน สิบสอง เค ช่วยในการเสริมความแข็งแรง จะไม่มีไฟเบอร์กลาสอยู่ด้านหลังแบบคาร์บอนที่เป็นพวกงาน wet carbon หรืองาน infill นะครับ นี่คือคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกส่วนก็จะเป็นส่วนด้านข้าง ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ประกบด้านข้างของตัว diffuser ท้ายด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็เป็น prepreg เหมือนกัน น้ำหนักเบา ผิวสวยมากๆ ผมอยากให้เห็นงานใกล้ๆ บางทีถ้าดูผ่านกล้องอ่ะมันอาจจะมันอาจจะเห็นไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมอยากให้มาเห็นงานจริงๆว่ามันสวยมาก ผิวเนี่ยไม่มีคลื่นเลยนะ คือมันคมกริบมากๆเลยสวยงามมากๆ นี่คืองาน prepreg ของ SOOQOO นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของสปอยเลอร์หลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นสปอยเลอร์หลังนี่ก็เป็นตัว prepreg ทั้งชิ้นเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ผมยังต้องใส่ถุงมือเลยเพราะว่าไม่กล้าจับกลัวงานเป็นเป็นรอย มันเสียดายงานมันสวย แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ side skirt นะครับ side skirt จะเป็นแบบ stick on type นะครับ หรือเป็นแบบ add on นั่นเองก็คือจะไม่มีการรื้อนะฮะ จะติดเทปกาวสองหน้าได้เลยนะฮะ ตัวนี้สวยงามมากๆ นี่นะฮะโลโก้ SOOQOO ซึ่งโลโก้เนี่ยก็ฝังอยู่ใต้แลกเกอร์เลยนะฮะ ไม่ได้เป็นการเอาสติกเกอร์มาแปะข้างบนตัวงานนะ คือตัวนี้อยู่ในตัวงานของเขาเลย นี่คือ side skirt สวยงามมากดูนะฮะ เบามากๆ นี่คือ prepreg คาร์บอน ไม่มีการใช้ไฟเบอร์กลาสมาหล่อด้านหลัง นี่คือคาร์บอน pure ๆเลย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมว่าแฟน บี เอ็ม ไม่ว่าจะเป็นใน เอ็ม สี่ หรือ Series สี่ เนี่ยจะชอบมากเลยกระจังหน้าตัวนี้ นี่นะครับ จะเป็นกระจังหน้า prepreg ทั้งตัว นี่ตัวนี้นะฮะ ตัวเนี้ยผมไปเห็นขั้นตอนการทำงานของเขาที่โรงงานเขาเลยนะ ไปดูขั้นตอนการทำงานการ คิว ซี ของเขาเนี่ยเป๊ะมากๆนะครับ ชิ้นส่วนไหนที่พ่นแลกเกอร์มาแล้วมันเยิ้มเขา เอาไปทำลายเลยนะฮะ ไม่มีการแบบว่าเอาไปลูบกระดาษทรายลูบน้ำใหม่พ่นใหม่ เนื่องจากว่า prepreg เนี่ยมันไม่สามารถจะซ่อมได้เหมือนงาน wet carbon เมื่อชิ้นงานมันมีปัญหาต้องทิ้งอย่างเดียวครับ แล้วก็เลือกมาขายเฉพาะงานที่มันไม่มี defect นะครับ นี่คือคุณภาพของลุค SOOQOO ซึ่ง คิว ซี เขาเป๊ะมากนะครับ สังเกตง่ายๆ ตรงชิ้นเนี่ยมันเป็นแผ่นเรียบใช่ไหมฮะ ซึ่งแน่นอนงานคาร์บอนคนที่เล่นคาร์บอนทุกคนจะรู้ว่าผิวเรียบพวกเนี้ย การทำให้มันไม่เป็นคลื่นอ่ะมันยากมากๆนะครับและต้องเป็น prepreg prepreg เหมือนกันก็จริง แต่ถ้าช่างที่ทำ finishing ตัวนี้ไม่เก่งไม่เข้าใจเรื่องการทำ finishing ของตัว prepreg มันก็มีโอกาสเป็นคลื่น เพราะหลาย ๆ แบรนด์ที่ผมไปเจอในงานที่เซินเจิ้นเนี่ยมันเป็น prepreg เหมือนกันแต่ผิวมันไม่สวยมันเป็นคลื่น แล้วก็มีบางแบรนด์ที่ขายในเมืองไทยด้วยก็เป็นคลื่นเยอะๆมากเลย ก็ติดต่อให้เราเป็นตัวแทนแต่ว่าเนื่องจากว่างานมันไม่สวยเราเลยไม่เอา ซึ่ง SOOQOO เนี่ยราคาก็จะสูงกว่าแบรนด์ทั่วไปที่ผมเจอมานะ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกคุณภาพของเขาเนี่ยมันเป๊ะมากเนี่ยเรียบมากๆเลย อยากให้เห็นตัวจริงอ่ะเพราะบางครั้งดูในกล้องเนี่ยมันดูไม่รู้และไฟตรงนี้บางทีมันอาจจะหลอกตานิดนึง แต่ตรงนี้ผมกล้าการันตีได้ว่าถ้าท่านที่เคยเห็นงานชิ้นนี้ของ BMW ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โฟร์ นะครับ จี แปดสิบสอง เอ็ม สาม จี แปดสิบ หรือ จี ยี่สิบสอง ซี สี่ ผมว่าไม่เคยเห็นงานแบบนี้แน่นอน นี่นะครับ ดูนะฮะ ด้านหลังเป็นคาร์บอน นี่นะฮะ อันนี้คือ prepreg นะครับ ไม่มีไฟเบอร์กลาสผสมเลย สวยงามมาก ๆ และ fitment เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์สวยจริง ๆ แล้วก็กระจกมองข้าง กระจกมองข้างตัวนี้จะเป็นทรงเดียวกับ BMW G แปดสิบ กับ จี แปดสิบสอง เลยนะฮะ จะเป็นทรงเดียวกัน ตัวนี้นะครับ สวยงามมากๆ กระจกมองข้าง แล้วก็ส่วนหนึ่งที่เป็นพระเอกที่อยู่ด้านหน้าสุด ตรงนี้จะเป็นในส่วนของลิ้นหน้านะครับ ลิ้นหน้าก็มีการดีไซน์เป็น front splitter แยก สาม ชิ้น ตรงนั้นจะเป็นมี winglet เล็ก ๆ นะครับ ประกบซ้ายขวา แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชิ้นหน้า ดูนะฮะ ชิ้นงาน เบาและแข็งแรงมากๆนะครับ นี่คือ prepreg Dry Carbon แล้วก็โลโก้ SOOQOO นี่นะฮะ ความเรียบเนียนของตัวงานเนี่ยสวยงามมากๆ ผมการันตีกล้าพูดได้เลยว่าชนกับงานที่เป็นงานของงานยุโรปอเมริกาบางแบรนด์ได้เลย ต้องเข้าใจก่อนว่ายุโรปอเมริกาบางแบรนด์เนี่ยก็ไม่ได้ทำในอเมริกานะ ต้องเข้าใจตรงนี้กันก่อนว่าปัจจุบันประเทศจีนเป็นประเทศที่ส่งออก prepreg Dry Carbon ใหญ่ที่สุดในโลก และผมก็มีโอกาสได้ไปโรงงาน prepreg Dry Carbon ในประเทศจีนหลายโรงงานด้วยผมกล้าการันตีเลยว่าแบรนด์ใหญ่ๆนะฮะผลิตในจีนเยอะมาก เพราะว่าเทคโนโลยีของเขาเนี่ยไปไกลมากแล้ว ที่เหลือมันก็วัดกันว่าใครทำ finishing ได้ดีกว่ากัน ซึ่ง SOOQOO สำหรับผมผมให้เป็นเบอร์หนึ่งนะในการทำ finishing ของเขาไม่ใช่ ไม่ใช่เราจะอวยว่าเราเป็นตัวแทนจำหน่าย แต่อย่างที่บอก The Shine Masterpiece นะฮะเราตั้งใจอยากจะเลือกงานที่ดีจริง ๆ มาขายให้กับลูกค้านะครับ เพราะว่าลูกค้าของเราเนี่ยต้องการสิ่งที่ดีที่สุด The Shine Masterpiece เราเลยต้องการเลือกสิ่งที่ดีมาให้ลูกค้า เราเลยเลือกแบรนด์ SOOQOO เข้ามาจัดจำหน่ายในเมืองไทย วันนี้หลาย ๆ ท่านที่อาจจะยังมีความรู้สึกว่าแบรนด์จีนคุณภาพเป็นยังไง คุณภาพเป็นยังไง วันนี้อยากให้มาดูของจริงกัน เซตนี้เดี๋ยวจะเอาไปออกงานก่อนค่อยประกอบที่ตัวรถนะครับ เซตนี้ไปโชว์ในงานวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้ ไปดูงานของจริงแล้วค่อยตัดสินใจว่าอยากได้งานแบบไหน เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคาร์บอนในบ้านเราเนี่ยมันมีหลากหลาย มีหลายยี่ห้อเข้ามา มีตั้งแต่wet carbon งาน pure carbon คาร์บอน infill งาน vacuum อะไรพวกนี้มันมีหลากหลายเกรดมาก แต่อย่างที่บอกว่าคาร์บอนเหมือนกัน แต่วิธีการผลิตและผลลัพธ์ออกมาไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าท่านอยากได้งานคาร์บอนจีนที่ดีที่สุด ผมกล้าแนะนำเลย SOOQOO คือเบอร์หนึ่งจริงๆครับ